ขณะที่น้ำใจจากทั่วไทยยังคงส่งความช่วยเหลือไปยังผู้ประสบภัยภาคใต้อย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะการเร่งฟื้นฟูบ้านเรือนและระบบไฟฟ้าภายในบ้านครับนักศึกษาและอาจารย์แผนกช่างไฟฟ้าวิทยาลัยเทคนิคลพบุรีครับช่วยกันประกอบชุดควบคุมระบบไฟฟ้าชั่วคราวเพื่อเตรียมนำไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับก่อนหน้านี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสามภาคเหนือลพบุรีส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปช่วยฟื้นฟูระบบไฟฟ้าภายในบ้านผู้ประสบภัย ในอำเภอหาดใหญ่นะครับคุณผู้ชมพบว่าหลายบ้านเลยแหละครับต้องการชุดควบคุมระบบไฟฟ้าเพื่อใช้งานชั่วคราวอย่างเร่งด่วนครับจึงประสานกับวิทยาลัยเทคนิคลพบุรีช่วยระดมนักศึกษาที่มีความรู้ไปประกอบชุดควบคุมไฟฟ้าชั่วคราวหนึ่งร้อยชุดครับนายประสงค์อุบลวัฒน์ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคลพบุรีบอกว่าอาจารย์และนักศึกษาใช้ความรู้ความสามารถด้านไฟฟ้าช่วยผู้ประสบภัยและเห็นความจำเป็นของการใช้ไฟฟ้าจึงต้องส่งอุปกรณ์ไฟฟ้าชั่วคราวให้ถึงมือผู้ปฏิบัติงานในการฟื้นฟูระบบไฟฟ้าที่อำเภอหาดใหญ่โดยเร็วครับส่วนที่โรงเรียนเลินสาธิตพัฒนาเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครจัดกิจกรรมทานน้ำใจ สู้ภัยน้ำท่วมภาคใต้ครับเป็นการเปิดพื้นที่ให้นักเรียนชั้นอนุบาลและประถมศึกษาใช้ความสามารถนะครับในการระดมทุนช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้ โดยเด็กๆนำผลงานประดิษฐ์ผลงานศิลปะไปขายและเล่นดนตรีเปิดหมวกด้วยนะครับคุณการวรินทร์ผลอนันต์ผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยบอกว่ากิจกรรมนี้จะช่วยเสริมทักษะผ่านการแสดงความสามารถของเด็กๆและปลูกฝังการเป็นผู้ให้ด้วยครับทางด้านคุณสุภาวดีทิพยเกษรนายกสมาคมผู้ปกครองและครูบอกว่ามีนักเรียนจำนวนมากครับสนใจร่วมกิจกรรมจนต้องขยายกิจกรรมจากหนึ่งวันเป็นสองวันเลยนะครับและได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้ปกครองด้วยงานนี้คุณผู้ชมครับยอดบริจาคทั้งหมดเนี่ยกว่า สองแสนสองหมื่น บาทครับจะนำไปบริจาคผ่านมูลนิธิทำความดีของคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีครับเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ภาคใต้ต่อไปครับ